ครับ มื้อนี้นะครับ สวัสดีนะครับ ฝาก กดติดตามในด้วยครับ คลิปนี้นะครับสิมาเบิงนะครับควายอยู่ร้อยเอ็ดนะครับอันนี้อยู่คอกร้อยเอ็ดคอกบ้านๆที่ร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นแม่งามตานะครับเบิงตาแต้มงาม นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอันนี้ สูงยาวครับ แม่งามตาเห็นบ่ ไอ้หล่ะ แม่งามตาครับตัวนี้ แม่ดำนะครับ ลำตัวสวยนะครับ สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับ อันนี้ น้องนำเข้าที่แรกเลย น้อง น้องหยังเอ่ย กองซับ กองซับ นะครับอันนี้น้องกองซับเชื่องนะครับ กองซับอ้วนจื้อลือนะครับเลี้ยงไว้น้ำปูนะครับอยู่ละเอียดโอ้ลำโตกันยาวดีเลยครับ ยาวดี อันนี้เป็นลูกของแม่งามตานะครับ ออกดอนนะครับ ออกเผือกนะครับ ตามใบตามหลอดนะครับ เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ อ่าเป็นหลอดนะลูก อ่า ของดอนจะกวนเขาดอน นอนน้อยอย่าไปกวนเอื้อย หมดหาวขนาดครับมันน่ะ มันน่ะนี่ดอนอย่ากวนเอื้อยลูกอย่ากวนเอื้อย ไปหาแม่เจ้าไป ไปหาแม่เจ้าเลย อันประกวนแพ้วพร้าวนี่แพ้วพร้าวครับ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ยังเป็นแม่สาวเบิดนะครับ เขียวล้นแล้ว นะครับ นี่เป็นแพ้วพร้าว แพ้วพร้าวมานี่แล้วลูก แพ้วพร้าวพูดอ่ะเพิ่นนั่นหาวครับมันออกคอกบ่ได้ออกจักเทือนะครับ ปูเลี้ยงในคอกเพราะว่าปูอยู่ผู้เดียวนะครับ ปูอยู่ผู้เดียว กินฮามาต้าถั่วฮามาต้าตัวลูก แพ้วพร้าว บางแพ้วพร้าวเชิดด้วยลูกแพ้วพร้าวพันล้าน อันนี้เป็นลูกสาวเบิ่มนะครับ ลูกสาวเบิ่มนะครับน้องเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นเนี่ยขนาดควายสาว นะครับ หาหมูจะห่าวเด้อดอนหน่อยเออ นี่ครับหกเดือน นะครับ เป็น ควาย ลูกเบิ่มมาสั่นครับแต่ว่าใบหูพับเนี่ย ตามใบตามหลอดเบิ่งสายเพชรอุดรแท้ ใบหูฟ้อนรำ คุณแม่เพิ่น นะครับ ส่วนนี้นะครับ บ่ค่อยได้จับนะครับ เป็น น้อง มณีทรัพย์นะครับลำตัวยาวได้นี่ สูงร้อยสามสิบหกเหรอ แม่สาวเหมือนกันพร้อมผสม นะครับผลเงาหางคนใหญ่ๆนะครับลำตัวยาวๆ อันนี้แม่ มณีทรัพย์นะครับ สวยกันนะครับ ใครสนใจก็เปิดด้วยครับ แม่มณีทรัพย์ลำตัวยาวสูง นะครับ ให้ปูเลี้ยง ปูเลี้ยงก็ร้อยเอ็ด นะครับ ให้ปูเลี้ยงเลี้ยงในคอกเลยเกี่ยวหญ้ากินอย่างเดียวปูเท่าเหรอปูอยู่ผู้เดียวนะครับ บ่ได้ลงน้ำนักเถื่อจากลงน้ำ ฮอนนะครับบ่ได้ออกคอกยังขี่รถ อืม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  เอ็มยาพุ่นวันนี้ซับ ไอ้ดอนน้อยนี่พาหมูดื้อเด้ครับ นี่ เพิ่นนี่ พาหมูดื้อกวนกวนเอื้อย กวนเอื้อยเด้อผู้นี้ ลูกเบิ่มว่าจูเนียร์ในใบในหลอด จะใบหูฟอนลำนี่ ใบหูฟอนลำเด้อให้หลานมาจับลงเนาะ ใบหูฟอนลำ ออกนมนะครับว่าได้กินนมเลย ว่าได้กินนมแล้วนะครับอันนี้ งามตานะครับเบื้องตาเพิ่นแมงกะพี เฮ้ย งามขับเด้อสาวอันนี้เลี้ยงในคอกเลยนะลูกไหม อืมนะครับ อืม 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 เอ้ย มาจับน้องดู ฮะ เห็นไหมครับ สวยนะครับเบิ้ง เบิ้งรถอัตลักษณ์ชัดเจนยังลูกดอนโอ้ดอนให้พ่อจับแล้วลูก ดอนหน่อย นะครับเชิดดีครับคอ จับปุ๊บเชิดปั๊บนะครับเบิ้งรถเบิ้งเอารถเด้อนี่แม่งามตา บายบ่ได้ดิครับ บายปุ๊บเชิดปั๊บนี่สุดยอดอีหลี นี่แม่งามตานะครับ มื้อนี้ก็มาร้อยเอ็ดนะครับมาที่ฟาร์ม อัปเดตอยู่ร้อยเอ็ดให้เบิ้งนะครับ อัปเดตอยู่คอกควายอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อัปเดตคอกควายร้อยเอ็ดอันนี้ก็สิงามอยู่นี่ใหญ่มากนี่ ทำตัวยาววันนี้สับ โอกองสับเนาะเฮ้ย อันนี้ มันก็ว่าสายเบิ่มจูเนียร์นะครับ ดอนหน่อยผ้ามูหาวนะครับปล่อยรถลูกปล่อยมันกินหญ้าแล้วลูก มันเก่งแล้วจับปุ๊บเชิดปั๊บหลดได้อันนี้ไว้ประกวดได้ดินี่ขันว่าตื่นคน <laughs> เอาลูก ของแท้นะครับเบิ้ง กินหญ้าลูก มันไปกวนเอื้อยอีกแล้วอีดอน กวนจะเอื้อยเฮ้ย ดีใจอ่ะได้ออกคอก นะครับ อย่ากวนเอื้อยอย่ากวนเอื้อย ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแปลงหญ้าครับสูบหญ้านี่ครับแพงโกล่านะครับ อันนี้เป็นแปลงแพงโกล่านะครับเราตัดเบิดแล้วครับ นี่แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับมันนี่ตัดเบิดแล้วกำลัง ปล่อยน้ำใส่นะครับหว่านปุ๋ยนะครับแพงโกล่าจะมีสองแปลงสามแปลงนะครับปลูกไว้อีกข้างเทิงแบบนี้ นะครับ เบิ่งเบิ่งแพงโกล่า นี่เปิดน้ำใส่นะครับเอาน้ำจากนี่ สานี่บรรยากาศได้ดีนะครับน้าบา นี่แปลงนี่ใกล้จะเกิดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยน้ำใส่เลย นี่ครับ คอกหมูเก่านะครับอันนี้ คอกหมูเก่าบ่เลี้ยงแล้ว เลี้ยงก็ลุบ นะครับนี่แพงโกล่าคือกันนะครับ แพงโกล่านะครับปลูกอันนี้แซมไปตามคันนะครับหญ้าขนหญ้า ไอ้ นะครับ ตัวหนึ่งอันนี้ตัว อันนี้ก็จะเป็นแปลง หลงซุปเปอร์แม็กนะครับเนี่ยตัดแล้วยังอยู่ ยังอยู่ซ้ำนั่นนะครับตัดแล้วสีบ้านปุ๋ยนะครับบ้านได้ขยายต่อนะครับว่ามีเวลามานะครับมาโดนๆเทื่อหนึ่งปีละเทื่อสองเทื่อนะครับ หลงซุปเปอร์แม็กนะครับน้ำยังก็บกเลยครับทั้งพี่ เผาว่าได้เลยครับปีนี้น้ำ ท่วมกันอันนั่นเป็น ตัวนี้นะครับจะเป็นหมักบุญหลายนะครับ อันนี้ผมก่อนสิมีโอกาสได้เริ่มเลี้ยงควายก็ย้อนผมไถ่ชีวิต เจ้าบุญหลายไว้นะครับนี่คือบุญหลายเจ้าสิพายเบิ่งบุญหลายนะครับนะ ครับก่อนสิมีการเริ่มเลี้ยงควายจริงๆจังๆก็คือขึ้นมาบ้านนะครับก็มาเห็นควายตัวหนึ่งผูกไว้อยู่กลางทงเอาไว้จะขานะครับก็เจ้าซื้อเอาไว้จะขา ผมก็เลยรีตวนนะครับก็เลยไถ่ชีวิตไว้ พอไถ่ชีวิตแล้วก็เลยได้ซื้อตัวอื่นมาเลี้ยงน้ำนะครับก็เลยได้เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้บุญหลายเป็นควายผู เขาจะเฮ็ดเนื้อนะครับก็จะเฮ็ดจังไดนะครับรีตวนมัน ก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับ กะไว้จะคุ้มฝูงเอาไว้ไกลว่าไดนะครับมันจะลอยขึ้นวันตัวน้อยนะครับเป็นควายบ้านๆนะครับ กะไทยชีวิตเพิ่นไว้นะครับเลยตั้งชื่อให้บุญหลายนะครับ จักเห็นได้กะสิอยู่ค้าขอกนี่แหละนะครับขายไปก็ย่านเขาเอาไปขานะครับก็เลยได้ อดสาเลี้ยงไว้ซะครับแต่กี้ผมไทยชีวิตมา ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน จำบ่ได้หนึ่งหาพันกว่าบาทพุ่นละครับเกือบหนึ่งหมื่นหกพันนะครับตอนนั้น ไถ่ชีวิตเราไว้นะครับก็เลย ได้มีโอกาสซื้อตัวอื่นเขามาเลี้ยงนะครับ ค่อยๆพัฒนาไปอันนี้ก็เลี้ยง ควายปักนะครับเอาไว้นี่นะครับ เอาไว้ไกลหมู่ได้ช่วงนี้มัน อยากขึ้นโค้มนะครับอย่างไรดีกว่าปล่อยให้เขาเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับก็ไถ่ชีวิตเราไว้นะครับเจ้าบุญหลายนะครับ เลยตั้งชื่อเพิ่นมาพอพอดีขึ้นมาบ้านนะครับ เขาเจ้ามาฝากไว้ว่าสิมาเฮ็ด เนื้อนะครับก็รีตนมันนะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ อ่าสับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดต ให้ เพื่อนๆนะครับพี่น้อง เห็นน้ำนะครับเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเพราะว่าเดี๋ยวผู้อื่นก็สิเดินทางกลับ ไป บึงกาฬแล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สองนะครับพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวลูกเปิดเทอมก็พาลูกกลับไปเรียนบึงกาฬนะครับอันนี้ลามานะครับ อ่าแล้วก็วันหยุดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อันนี้กำลังเกิดนะครับลง อ่า ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ